สวัสดีค่ะ ช่องแม่นิ้งวาไรตี้นะคะ วันนี้มาเปิดตัวช่องครั้งแรกเลยนะคะ ที่ร้านอาหารกำเบ้อค่ะ ร้านอาหารกำเบ้อแปลว่าผีเสื้อค่ะ เป็นภาษาเหนือนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เขาปังมานานแล้วนะคะอ่าบรรยากาศสวยงามมากค่ะ ในวันฝนพรำก็นี่ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะอ่าเราจะพากันเข้าไปชมบรรยากาศมีความสุขด้วยกันในร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ว้าว ประตูทางเข้า อืม สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยอ่าเขียวขจีไปหมดเลยนะคะ เขียวมากค่ะ สวยงาม อืม นี่ค่ะบรรยากาศของร้านเขานะคะ มีเป็นสองโซนค่ะ อันนี้คือโซนข้างนอก โอ้ว้าว ที่เชียงใหม่อากาศดีต้นไม้ใบหญ้าสวยสดงดงาม สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวติดอันดับโลกมาโดยตลอดเลยนะคะ ว้าว มีปลาออกมาต้อนรับเราด้วยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ อืม นี่เป็นบ้านไม้ค่ะ บ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ของเขานะคะ เขาก็สร้างร้านอาหารอยู่ข้างใต้ถุนบ้านเลยนะคะ ใต้ถุนบ้านนิดนึงนะคะ โอ้มีความปลอดภัยเรียบร้อยนะคะอ้าวว้าว ผีเสื้อออกมาต้อนรับเราผีเสื้อสีทอง สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเราก็จะเจอดอกกุหลาบอย่างสวยงามนะคะ มีกาแฟนะคะขนมเค้กว้าว น่าทานจังเลยค่ะ นี่ค่ะคือบรรยากาศในร้านนะคะ โอ้ผีเสื้อค่ะ Butterfly in Thailand นะคะอืมอ่าให้ความรู้กับเราด้วย อืม สวยงามค่ะ นี่คือเมนูอาหารเหนือ ที่แสนจะอร่อย อร็ดอร่อย น่าทานมากนะคะ ว้าว บรรยากาศของร้าน อ่า สวยงาม นี่ค่ะ อืม มีเพลงเพราะๆเปิดให้เราฟังด้วยค่ะ ด้านนอกก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ มีอีกห้องหนึ่ง มีบ่อปลาด้วย ปลาคาร์ฟสีสวยงาม ว้าว นี่คือบรรยากาศของร้านนี้นะคะ อ่า ตกแต่งน่ารักเลยค่ะมากเลยค่ะดูสิ อ่า นี่ดอกสนนะคะ จากต้นสนเขาเอาดอกมาลูกสนหรือเปล่าคะเนี่ย ใช่ใช่ใช่เอามาใส่ลงในขวดแก้วแล้วดูสวยงามมากค่ะ อื มีนกเขาคูรักกันด้วยสิคะ โอ้ เข้ากันกับต้นสน ที่เขาจัดแต่งอย่างสวยงามนะคะ อืม นี่ค่ะ บรรยากาศ อ่า มีที่นั่ง มีที่นั่งถ่ายรูปด้วยค่ะ อ่า สวยงามมาก ค่ะ ดูสิคะ ดูนี่เลย มีตู้โบราณด้วยค่ะ อ่า สวยงาม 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 อาหารอร่อย ปังมากค่ะ ค่ะ อืม หากชอบ กดไลค์ หากใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ อ่า ตอนหน้าเราจะพาไปเยี่ยมยังจุดท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ